สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายนิธิพัฒน์บุญญานุพงศ์เลขที่สี่ สอง นางสาวณัฐิการแก้วผุดผ่องเลขที่สิบเจ็ด สาม นางสาวพิมชนกบัวน้อยเลขที่ยี่สิบ สี่ นางสาวสุมินตาทับจันทร์เลขที่สามสิบสองค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายงานของกลุ่มตนเองอย่างย่อๆค่ะ วิเคราะห์จุดเด่น หนึ่ง เนื้อหาครบถ้วน ชัดเจน และสมบูรณ์ตามหัวข้อที่กำหนด สอง มีความสามัคคีในการทำงาน สาม มีความขยันอดทน สี่ มีความหลากหลายในการแสดงความคิดเห็นในประเด็นปัญหา และ ห้า มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายงานของกลุ่มอย่างย่อๆนะคะ จุดที่ต้องพัฒนาพร้อมเสนอแนวทางในการแก้แก้ไขพัฒนานะคะ หนึ่ง สื่อในการนำเสนองานมีการนำข้อมูลมาใส่ในสไลด์แต่ละหน้าเยอะเกินไปทำให้ลำบากลำบากในการอ่านหรือว่าการนำเสนอค่ะ สอง อุปกรณ์ในการนำเสนองานของแต่ละคนอาจมีบางช่วงที่ขัดข้อง และและอุปกรณ์ที่ใช้นำเสนอมีข้อจำกัดและไม่พร้อมทำให้เกิดความล่าช้าในการนำเสนอค่ะ
ต่อไปเป็นการออกแบบงานนะคะ ความหมายของการนำเสนอแต่ละแบบ ก็จะนำเสนอออกมาเป็นสารคดีค่ะ คืองานเขียนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเท็จจริง แล้วก็เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่มีตัวตนจริง มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มีเจตนาเบื้องต้นให้สาระความรู้แล้วก็ความคิดค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นขั้นตอนการออกแบบนะคะ หนึ่ง เลือกวิธีการนำเสนอที่เหมาะสมเกี่ยวกับหัวข้อนั้น ก็คือรูปแบบการนำเสนอแบบสารคดี แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการทำสารคดีค่ะ สอง เขียนบทนำหรือการเขียนบทนำเข้าสู่เรื่องเพื่อทำให้ผู้ชมได้ทราบว่าสารคดีเนี้ยเกี่ยวกับอะไรค่ะ สาม เขียนบทแล้วก็คิดสิ่งที่จะนำเสนอในสารคดี เช่น บทบรรยายที่ใช้บรรยายในการประกอบภาพสารคดี หรือว่าบทสัมภาษณ์ รูปภาพ แล้วก็วิดีโอที่นำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อปัญหาค่ะ สี่ หาสถานที่แล้วก็ขออนุญาตที่ที่ต้องถ่ายทำ แล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการถ่ายทำค่ะ ห้า ถ่ายวิดีโอแล้วก็รูปภาพของกลุ่มบุคคล แล้วก็สถานที่ต่างๆที่ใช้ในสารคดี แล้วก็สัมภาษณ์บุคคลที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แล้วก็ หก ค่ะ ตรวจสอบรูปภาพวิดีโอที่ได้ถ่ายทำไว้ แล้วก็นำมาตัดต่อและนำเสนองานค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวตัวอย่างงานที่สนใจค่ะ หนึ่งก็จะมี intro สารคดีสัตว์โลกค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อสารคดีสั้นจากเรื่องเรื่องจริงเรื่องอาชีพแห่งชัยชนะค่ะ ต่อไปนะคะเอ่อซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็คือจะมีใช้ฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ค่ะ ฮาร์ดแวร์ก็จะมีหนึ่งคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ iPad ขาตั้งกล้อง ซอฟต์แวร์ก็จะมี Canva Google Google Classroom แล้วก็ CapCut หรือว่า InShot ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นร่องรอยการนำเสนอค่ะ
บทเต็ม บทนำปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเป็นปัญหารากเหง้าของประเทศไทยอย่างยาวนาน เพราะมีสาเหตุหลักมาจากปัญหาความยากจนที่เป็นปัญหาหลักและปัญหาใหญ่ของประเทศ บทบรรยายประกอบการนำเสนอ เอารูปภาพและวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับปัญหา การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทุกคนควรจะมี เพราะการศึกษาสร้างจิตสำนึกการเป็นมนุษย์ สร้างให้คนมีความรู้ในการดำรงชีวิต ประกอบอาชีพ มีความอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างบทสัมภาษณ์นะคะของสารคดีค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นภาพและคลิปค่ะ ภาพและคลิปของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นสารคดีที่เกี่ยวกับบทที่เกี่ยวกับคำบรรยายคำสัมภาษณ์ แล้วก็อ้างอิงคำพูดหรือว่าวาทบุคคลค่ะ โดยพวกเรานะคะจะมีคลิปบรรยากาศสภาพความเป็นจริงของโรงเรียนที่ประสบปัญหา แล้วก็คลิปสัมภาษณ์ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นปฏิทินปฏิบัติงานแล้วก็การสร้างสรรค์ผลงานภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
อ่าทีนี้โชว์ผลงานค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มีโปสเตอร์ค่ะ
ค่ะ
มัน present ไงอ่ะ
แค่ให้ดูค่ะ
เลย
อ๋อครับ
แล้วตัวชิ้นงานเดี๋ยวตัวชิ้นงานเปิดเปิดด้วยนะคะอ่าโอเค
ค่ะ
ทีนี้เปิดชิ้นเปิดผลงานนะคะ ผลงานสารคดีนะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
โดยผลงานเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะคะ ก็จะมีนำเสนอในรูปแบบของสารคดีค่ะ ซึ่งในสารคดีนะคะ ก็จะมีการสัมภาษณ์ การพูดบรรยายข้อมูล และการนำเสนอภาพและวิดีโอที่สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ โดยจะมีให้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหา สาเหตุ วิธีการแก้ไข รวมถึงบทสัมภาษณ์จากผู้ที่มีความรู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ โดยเมื่อที่ผู้ชมได้รับชมสารคดีนี้ก็จะเข้าใจแล้วก็มองเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสารคดีที่พวกเราทำนะคะ เดี๋ยว กำลังจะแชร์หน้าจอ
จำนวนไม่น้อยในกรุงเทพมหานครหลุดออกจากระบบการศึกษา และที่ต้องช่วยเหลือเป็นอย่างมากก็คือกลุ่มที่กำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษา จากหลากหลายปัจจัยค่ะ ปัญหาครอบครัวยากจนขาดทุนทรัพย์ กลุ่มนี้มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วย
ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เป็นปัญหารากเหง้าของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เพราะมีสาเหตุหลักมาจากปัญหาความยากจนที่เป็นปัญหาหลักและปัญหาใหญ่ของประเทศไทย การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทุกคนควรจะมี เพราะการศึกษาสร้างจิตสำนึกการเป็นมนุษย์ สร้างคนให้มีความรู้ในการดำรงชีวิต ประกอบอาชีพ มีความอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต แต่ประเทศไทยในทุกวันนี้กลับมีเด็กอยู่จำนวนไม่น้อยที่มีแนวโน้มว่าจะขาดโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันประเทศไทยมีเด็กเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา กว่า สี่จุดสาม ล้านคน ในจำนวนนี้ไม่ได้มีเฉพาะเด็กยากจนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเด็กด้อยโอกาส เด็กกำพร้า และพิการที่ยังรอรับการช่วยเหลือ ซึ่งปัจจุบันเด็กไทยไม่น้อยกว่า ห้าแสน คนหลุดออกจากระบบไปแล้ว และอีก สามล้านห้าแสน คน สุ่มเสี่ยงไม่ได้เรียนต่อ และมีแนวโน้มว่าในอนาคตเด็กที่หยุดเรียนกลางคันจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปี แน่นอนว่าตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่สะท้อนให้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เป็นปัญหาสะสมเรื้อรังมานาน จนทำให้เด็กนักเรียนเป็นล้านๆคนอาจจะไม่ได้เรียนต่อ ทั้งที่การศึกษาควรจะเป็นสิ่งที่พลเมืองทุกคนเข้าถึงได้ โดยไม่แบ่งชนชั้น แม้เด็กและเยาวชนจะได้มีโอกาสเข้าเรียนในการศึกษาระดับพื้นฐานที่สูงขึ้น แต่การศึกษาในแต่ละแห่งก็มีทรัพยากรทางการศึกษา ทั้งด้านอุปกรณ์การศึกษา บุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมในการให้การศึกษาที่มีคุณภาพแตกต่างกัน ดังที่เห็นได้ว่าโรงเรียนในเมืองมีความพร้อมมากกว่า ต่างจากโรงเรียนชนบทขนาดเล็กที่ยังขาดแคลนอยู่มาก รบกวนคุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพัชรพันธ์วิสุทธิสิรินะครับปัจจุบัน สอนวิชาฟิสิกส์นะครับ
คิดยังไงบ้างกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาคะ มีความสำคัญหรือว่าผลกระทบอย่างไรบ้างต่อการเรียนรู้คะ
ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน
ใช่ค่ะ
ถามว่าคิดยังไงกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเหรอ เอ่อ เวลาเราได้ยินคำนี้ทีไรครับ เราจะรู้สึกว่า มันมีหลายปัจจัยนะ มันมีหลายปัจจัยในพูดถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยส่วนใหญ่ ความเหลื่อมล้ำมักจะเกิดกับ นักเรียนที่อยู่โรงเรียน ต่างอำเภอโรงเรียนประจำอำเภอ และก็ไม่ใช่โรงเรียนประจำจังหวัดหรือไม่ใช่โรงเรียนในตัวเขตอำเภอเมืองนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ หรือความเหลื่อมล้ำทาง ทางตัวผู้เรียนเองนะครับทางตัวผู้เรียนเองก็ ก็ ไม่ค่อยเหมือนนักเรียนโรงเรียนในเมืองเท่าไหร่นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อ ต่อสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นโอกาสทางการศึกษานะครับความพร้อมของทรัพยากร ของบุคลากรครูด้วยนะของบุคลากรครูด้วย แล้วก็ของของตัวนักเรียนด้วยเพราะหนึ่งต้องอย่าลืมว่าฐานะทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง มีผลต่อต่อการศึกษาต่อชีวิตวิถีชีวิตของนักเรียนในโรงเรียน โดยส่วนใหญ่นักเรียนที่อยู่ต่างอำเภอเนี่ยครับ เขาจะมีพ่อแม่มักจะมีอาชีพที่ พูดตรงๆว่าเป็นอาชีพที่เป็นชาวสวนเป็นชาวไร่นะครับแล้วก็อาจจะมีอาชีพค้าขายหรือ อาจจะเป็น คนก่อสร้างหรือทำกินอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ต้องยอมรับว่า เวลานักเรียน นักเรียนบางคนน่ะ จะไม่ได้รับการศึกษาเต็มที่หรอกเพราะหนึ่งต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงาน นั่นคือนั่นคือนั่นคือเหตุผลหลักนะนะครับต้องมาช่วยพ่อแม่ทำงานในช่วงเช้าๆนะครับ จากโรงเรียนเก่าที่ครูมา ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ ครูสังเกตเห็นเลยว่าโรงเรียนโรงเรียนเก่าของครูเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเข้าแถว เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงเจ็ดโมงห้าสิบนะครับเพราะว่า ในช่วงเช้าครับจะมีนักเรียนมาสาย พอสมควรนะเหตุผลก็คือต้องช่วยพ่อแม่ กรีดยางอาชีพหลักของคนบริเวณนั้นคืออาชีพทำสวนนะครับต้องกรีดยางตอนเช้าต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตอนเช้า กลายเป็นว่านักเรียนเหล่านั้น เมื่อมาถึงโรงเรียนแล้ว มีบ้างแหละบางคนที่สามารถปรับตัวกับการศึกษาได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วปรับตัวไม่ได้ นะครับสุดท้ายมันก็จะเป็น อะไรอ่ะ เอ่อ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ นักเรียนไม่เต็มที่กับการเรียนและนักเรียนเหล่านี้โดยส่วนใหญ่ มักจะ โดนบีบบังคับ จาก อะไรว่าบีบบังคับโดยกระบวนการทางการศึกษาของโรงเรียนสุดท้ายก็จะเรียนไม่จบและออกจากการศึกษาไป
คุณครูคิดว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาคะ
มีหลายปัจจัยนะครับเอาปัจจัยสำคัญสำคัญแล้วกันนะ หนึ่ง ภูมิลำเนาหรือสถานที่ที่ที่เด็ก ที่เด็กอยู่นะครับ สอง ความพร้อม ความพร้อมของ ความพร้อมในที่นี้ครูพูดถึงความพร้อมของบุคลากรทางการศึกษาหรือหรือตัวครูนี่แหละนะครับแล้วก็ตัวผู้เรียนแล้วก็ทรัพยากรทางการเรียน เหตุผลที่พูดอย่างนี้เพราะว่า ในโรงเรียนในโรงเรียนที่อยู่ไกล อำเภอหรือต่างอำเภอออกไปครับหรือผู้รวมถึงโรงเรียนขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วยนะ โรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ทรัพยากรหรือสิ่งต่างๆทางด้านการศึกษามันไม่มันไม่เพียงพอหรอกแล้วก็มันไม่ ไม่ไม่ได้รับไม่ได้รับ การช่วยเหลือมากพอ นะครับถึงถึงรัฐถึงกระทรวงจะบอกว่าดูแลใช่แต่ว่าต้องอย่าลืมว่า ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยึดโยงตามตามค่า เงินรายหัวนักเรียนซึ่งก็อย่าลืมว่า โรงเรียนต่างอำเภอครับเราไม่สามารถเก็บค่าเทอมนักเรียนได้มาก นึกออกไหม ซึ่งเพราะว่าถ้าเก็บค่าเพราะว่าผู้ปกครองกันส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้มีเงินมากมายหรือไม่ได้มีไม่ได้มีอาชีพที่ support เงิน จำนวนจำนวนพอสมควรนึกออกไหมครับเพราะว่าเขาเป็นคนทำสวนหาเช้ากินค่ำบางทีแล้วก็ แล้วก็บางอย่างมันก็ต้องรอผลผลิตให้ได้นึกออกไหมครับกลายเป็นว่าบางทีครับบ้านไหนที่ลำบากนะก็จะลำบากมาก ครูเคยไปเยี่ยมบ้านนักเรียน จากโรงเรียนที่ครูอยู่เข้าไปอีกวันสักสามสี่สิบกิโล รถทั่วไปไม่สามารถเข้าได้นะครับ เวลาขับรถเนี่ยรถกระบะก็จริงต้องจอดไว้กลางทางก่อนแล้วถึงจะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปอีกอีกเป็นสิบกิโลเพื่อไปเยี่ยมบ้านนักเรียน อันนี้ แต่โชคดีว่าไม่ได้เป็นเยอะมากนะนี่ขนาดว่าเป็นโรงเรียนประจำตำบลนะแล้วถ้าเป็นโรงเรียนโรงเรียนที่มีคุณครูน้อยๆที่อยู่บนเขาห่างไกลออกไป ถามว่า เวลาคุณครูอยากสอนเนี่ยครับ แล้วอยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์หรือวิชาฟิสิกส์บางอย่าง อุปกรณ์เหล่านั้น เรา นำมาจากไหน ใช่แหละ อาจจะมีวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่คุณครูอาจจะต้องไปซื้อเพื่อเดินทางใช่ไหมครับอาจจะไกลเป็นห้าหกสิบกิโลหรือร้อยกิโลเพื่อจะเดินทางไปซื้อนักเรียนแต่ว่าสามารถเดินทางไปซื้อได้ทุกอาทิตย์เหรอ และก็ ค่าน้ำมัน ส่วนใหญ่นะครับผมพูดตรงๆคุณครูออกเองทั้งหมดแหละไม่ได้เป็นไม่ได้มีโรงเรียน support หรอกเพราะโรงเรียนไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น นะครับแล้วก็ เมื่ออยากได้แล้วครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีอย่างนึงนะที่เป็นข้อดีอย่างนึงที่คุณมองเห็นนั่นหนึ่งคือเราสามารถประดิษฐ์หรือสร้างอุปกรณ์ทดลองหรือแลบต่างๆโดยใช้ อุปกรณ์ที่อยู่ในชุมชนได้ อันเป็นข้อดีบางอย่างนะอาจจะเป็นการคิดนอกกรอบที่อยู่ในห้องเรียนนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้ เอ่อ เวลาแล้วก็ประสบการณ์ประมาณหนึ่งนะครับในการในการจะผลิตสื่อหรือว่าผลิตสิ่งของหรือว่าผลิตอุปกรณ์ต่างๆออกมา ให้นักเรียนได้ใช้ โอเค อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มีปัจจัยคือ จำนวนคุณครูผู้สอนในโรงเรียน คือ โอเครัฐบาลหรือกระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้แหละว่าต้องมีอัตรากำลังเพียงเท่านี้ เมื่อเพราะว่านักเรียนมีจำนวนเท่านี้ ก็ต้องต้องต้องเขาเรียกว่าต้องสรรหาแล้วก็ต้องกระจายอัตรากำลังให้ให้ให้เพียงพอเหมาะสมกับจำนวนนักเรียนในโรงเรียนถูกต้อง แต่ว่ากระทรวงลืมไปหรือเปล่าว่าบางสาขาวิชา มันเป็นสาขาเฉพาะที่จำเป็นยกตัวอย่างสาขาฟิสิกส์และกันเอาสาขาที่ครูสอน โรงเรียนที่ครูย้ายมาที่ครูจากมา ครูเป็นครูฟิสิกส์เพียงคนเดียวในโรงเรียนนั้น ซึ่งปัจจุบันนี้ ที่นั่นยังไม่มีครูฟิสิกส์ไปแทนครูเลย แล้วถามว่านักเรียนเรียนฟิสิกส์กับใคร กับครูวิทย์ทั่วไปกับครูสอนชีวะกับครูเคมีเหรอ แล้วความรู้ความรู้ที่เขาได้ครับมันเป็นสาขาเฉพาะทางดังนั้นหมายความว่าเขาจะได้เรียน เอ่อ อย่าง เขาเรียกว่าอะไร อย่างถูกต้องหรืออย่างมีมีความรู้ทุกรอบรอบด้านหรือเปล่านั่นสิ่งนั้นคือสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่ง
ความเป็นอยู่ของโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ
เอ่อ ถ้าพูดถึงโรงเรียนเก่าของครูเนี่ยที่ครู เอ่อพูดอย่างนี้แล้วกันครูโชคดีที่ว่า ครูได้อยู่ในหลายโรงเรียนเคยพบเจอ เคยหลายเจออะไรหลายโรงเรียนที่อยู่ ทั้งโรงเรียนใหญ่โรงเรียนเล็ก โรงเรียนเล็กที่ครูเคยอยู่ มี นักเรียนประมาณสองร้อยกว่าคนก็มี นะครับไม่ได้ใหญ่มากเป็นโรงเรียนต่างอำเภอ นะครับ ซึ่ง โรงเรียนที่ครูโรงเรียนที่ครูเคยอยู่เนี่ย มันอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอเมืองน่าจะสักหกเจ็ดสิบกิโล หกเจ็ดสิบกิโลได้นะโดยประมาณนะแล้วก็ บริเวณโรงเรียนเนี่ยมีหุบเขาล้อมรอบ นะครับ มีหุบเขาล้อมรอบถามว่าข้อดีของการมีหุบเขาล้อมรอบคืออะไรถ้าเรามองเรามองคิดเชิงบวกนะครับ คือบรรยากาศดี บรรยากาศดีวิวสวยมีความสุข มีความสุขแล้วก็ เอ่อ สดชื่นมาเช้าๆนะครับจะจะรู้สึกบรรยากาศดีมากจะสดชื่นในในในอย่างนั้นนะครับ
แล้วโรงเรียนมีปัญหาในส่วนไหนบ้างคะ
ปัญหาโดยส่วนใหญ่ของโรงเรียน ที่อยู่ ต่างอำเภอนะครับหรือห่างไกลอำเภอ ห่างไกลอย่างเราไม่อยากเราไม่อยากใช้คำว่าห่างไกลความเจริญนะเดี๋ยวนี้มันความเจริญมันเข้าทั่วถึงแหละแต่ปัญหาของสิ่งเหล่านี้คือหนึ่ง นักเรียนออกกลางคันหลายคน เหตุผล เหตุผลโดยส่วนใหญ่ที่นักเรียนออกกลางคันคือ พ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้นักเรียนเรียน ทั้งที่ บางโรงเรียนไม่ได้เก็บค่าเทอมบางโรงเรียนเก็บค่าเทอมน้อยมากแค่หลัก ร้อยสองร้อยสามร้อยไม่เกินห้าร้อยบาท แต่พ่อแม่ก็ยังไม่มี ไม่มีเอ่อไม่มีเงินที่จะมาจ่ายเทอมให้ นะครับแล้วก็ นักเรียน มีความกังวล ในการมาโรงเรียน เพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะมีค่าขนมมาโรงเรียนไหม แล้วก็ กังวลว่า จะทำจะสร้างความลำบากให้ให้พ่อแม่ สุดท้ายก็เลยใช้วิธีการออกไปช่วยพ่อแม่ทำงาน แล้วก็เมื่อออกไปช่วยพ่อแม่ทำงานมากเข้านานเข้านานเข้า เขาก็จะหลุดไปจากวงโคจรของการเป็นนักเรียนโดยปริยาย นะครับมันเป็นอย่างนี้ปัญหาที่สองที่ครูเจอ ปัญหายาเสพติด นะครับ เมื่อ เอ่อสืบเนื่องจากปัญหาเมื่อกี้ ด้วยความที่พ่อแม่ต้องทำงานทุกวัน กลายเป็นว่าบางทีครับไม่มีเวลาดูแล นักเรียนมากพอเพราะว่าช่วงเช้าเขาก็ต้องไปทำงานแล้วนักเรียนโดยส่วนใหญ่ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เหมือนที่นักเรียนต่างอำเภอมาเรียนในเมืองแต่ว่าสังคมในเมืองกับสังคมต่างอำเภอมันแตกต่างกันสังคมในเมืองจะเป็นสังคมที่ช่วยกันเรียนใช่ไหมครับมีการแข่งขันเกิดขึ้นแต่ที่นู่นไม่มีการแข่งขัน เพราะนักเรียนไม่รู้จะแข่งขันไปทำไม ไม่รู้จะแข่งขัน กับใครแล้วก็รู้สึกว่าแค่เรียนไปวันๆก็พอแล้ว เมื่อเรียนแล้วไม่เข้าใจมีความมีความไม่เข้าใจมีความยากง่ายความยากในวิชาต่างๆเขาก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีเพื่อนในชุมชนนั้น อาจจะเป็นคนที่ ตัดยางหรือว่าทำงานอย่างอื่นแล้วอาจจะใช้สารเสพติดในการทำงาน เขาก็อาจจะเข้าไปคลุกคลีกับบุคคลเหล่านั้น แล้วทำให้สารเสพติดเหล่านั้นจน จนสุดท้ายแล้วก็ไม่ ไม่ไหวแล้วก็สุดท้ายก็ออกจากโรงเรียนไป ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เราเชื่อว่าการทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึง จะทำให้คนไทยมีความรู้ และทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทำให้ตนเองหลุดพ้นจากความยากจนและปัญหาที่พบเจอ ซึ่งจะเป็นกำลังทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพและประสิทธิภาพของประเทศไทย ให้สามารถมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจได้
สำหรับนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค ของกลุ่มนี้เดี๋ยวขอคอมเมนต์นิดเดียว ตัวเนื้อหาเราค้นมาได้ดีแล้วเนาะตรงตัวการนำเสนอในสไลด์อะไรเงี้ย ส่วนตรงสารคดีอะค่ะ อ่าถ้าเรามีเราได้ทำ intro กับตรง end credit มี intro หน่อยเราเรามี intro ตอนเป็นข่าวอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเหมือนกับ title title ชื่อเรื่องอะชื่อ ชื่องานของเราอะไรเงี้ยรู้สึกเมื่อกี้ครูว่าครูไม่เห็นแต่เรามี intro ตอนที่ให้เห็นถึงปัญหาของการศึกษาที่เอามาจากรายการทีวีอะไรเงี้ยโอเคแล้ว แล้วก็มีจัดรายการแล้วสุดท้ายพอตอนจะจบอะค่ะจริงๆมันอาจจะมีแบบ ผู้จัดทำหรืออะไรเงี้ยขึ้นเป็นตัววิ่งหรืออะไรตรงตรงท้ายสักนิดนึงแต่แต่ว่าไม่ต้องแก้เนาะอันนี้หมายถึงว่าเดี๋ยวต่อไปเวลา นักเรียนเมื่อนักเรียนมีงานที่แบบ เราต้องทำงานในวิชาต่างๆหรืออะไรเงี้ยที่ต้องไปใช้พยายามคำนึงถึงในในการทำชิ้นงานนี่ต้องมี ส่วนประกอบเนาะหลักๆมันจะมี ตรง title มีตัวเนื้องานแล้วก็มีตัว end credit นะคะ ของกลุ่มนี้จริงๆในส่วนส่วนตรงอื่นเรามีครบเพราะเรามี intro งานมีตัวเนื้องานแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จเมื่อกี้ก็มีสรุปต่ออีก อันนั้นคือส่วนละขาดส่วนหัวท้ายที่มันเป็นครอบใหญ่เนาะอ่ะตรงนั้นก็พยายามนะให้มีตรงนี้ ทีนี้ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวต่อไปตตอนนี้เราได้สัมภาษณ์แค่แบบ คนเดียว นะคะได้สัมภาษณ์อาจารย์คนเดียวถ้า ถ้าจริงๆถ้าเรามีเวลาเยอะกว่านี้เนาะเราอาจจะแบบสัมภาษณ์หลายๆคนแล้วเราใช้ ถ้าเป็นคำถามเดียวกันเราก็อาจจะตัดไปช็อตคนนี้ตอบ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  อ่ะพอข้อนี้ก็อาจจะเป็นเนี่ยจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องนิ่งอยู่ที่ ที่ฉากเดียวยาวอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย เห็นนะแต่ตรงนี้อันนี้เราก็ได้ได้ได้เนื้อหามาพอสมควรเนาะเพราะว่า ดีที่นักเรียนเลือกเลือกคุณครูที่ที่เขามีประสบการณ์ในการอยู่ โรงเรียนที่มัน เป็นโรงเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษามาด้วยอย่างเงี้ยเนาะมันก็ก็ทำให้ได้ได้อีกมุมมองหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะโอเค โอเคเนาะส่วนอื่นๆไม่ อ๋อแล้วก็กรณีขึ้นแบบเป็นชื่อผู้รับการสัมภาษณ์อะไม่ไม่แน่ใจเมื่อกี้ครูดูว่าครูไม่เห็นว่ามีเราอาจจะมีชื่อมีอะไรขึ้นให้ขึ้นให้เขานิดนึงอะไรเงี้ยขึ้นปั๊บปั๊บขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้แค่เป็นข้อเสนอแนะเนาะแต่ว่าเผื่อเราในโอกาสต่อไปเราได้เอาเทคนิคต่างๆที่เราได้เรียนจากวิชาเนี้ยนักเรียนได้เอาไปเอาไปปรับใช้ในการทำงานอื่นๆต่อเนาะอ่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ